สำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามโปรแกรมบิ๊กแมตช์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้วสัปดาห์นี้นะครับอินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนาคราวนี้เนี่ยอินเตอร์จะได้กลับไปเล่นในบ้านแต่บาร์เซโลนาผมเห็นฟอร์มของยาเมาแล้วเอาตรงๆพ่อกลัวเลย
อืม แต่ถ้าพูดถึงยาเมานี่อินซากี้บอกหรือว่าเทลลี่องลีบอกงั้นเทลลี่องลีนี่ใครไปดูบทสัมภาษณ์บอก
ครับ
โอ้ในรอบ50 ปีนี่ก็ต้องยอมรับว่ามาอีกคนละยาเมา
และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงเลยพ่อที่เราตอนแรกคาดว่าอาจจะเจ็บมันหลอกมันไม่เจ็บไอ้ตูรามพ่อ
เออใช่
ดีมาก
กลายเป็นว่าไม่เจ็บแล้วลงมาสร้างมูลค่าให้กับตัวเองสร้างมูลค่าให้กับทีมแล้วก็
ครับ
ทำก็เรียกว่าสร้างความสับสนให้กับแนวรับในส่วนของบาร์ซ่าเป็นอย่างมากนะครับ
ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอาร์เซนอล ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ขอทีเดียวเหมือนกันพ่อ 1-0 นะฮะ
ก็ วันเกมถ้าใครได้ดูเกมก็ต้องยอมรับอาร์เซนอลนี่วันนั้นรู้สึกความดุดันหายไป
ฟันธงเลยดีกว่าพ่อครับ2คู่นะครับคู่แรกครับอินเตอร์เจอบาร์ซ่าพ่ออีกคู่หนึ่งครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจออาร์เซนอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามโปรแกรมบิ๊กแมตช์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้วสัปดาห์นี้นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับขอเท้าความนิดหนึ่งครับพ่อฮะ
ครับ
โอ้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแหมต้องบอกว่าเรามาทั้งคู่นะพ่อ
เอาเหรอ
อ้าวก็เราบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสเสมอแต่ว่าพอดีมันอาจจะเข้าทางเยอะไปหน่อยมันถึงแพ้เลยไงพ่อนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่พ่อบอกบาร์ซ่าจะชนะ
โอ้ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าของแตงเนี่ยแตงก็บอกว่าเฮ้ยอินเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วฟอร์มเขาไม่ดีนะพ่ออินเตอร์แต่ว่าเคยเห็นเนี่ยพ่อมันเหนียวบอลอิตาลีเหมือนไม่เอาอะไรมันเล่นเกมรับแต่กลับกลายเป็นว่าเกมนั้นสนุกมาก
อ่า อ่า อืม ใช่สนุกมากนะตอน
3-3 พ่อฮะ
อินเตอร์นำไปก่อน2-0นะ
ครับ
บาร์ซ่าก็อักเลือดนะ
ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะเล่นก่อนอาร์เซนอล
โอ้
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องพูดถึงก่อนเพราะว่าคู่ 3-3 เนี่ยอินเตอร์กับบาร์ซ่าโอ้โหพูดได้เยอะมากนะครับเพราะมันมีรายละเอียดเยอะนะครับรวมถึงข่าวสารด้วย
อืม อืมเป็นไงเป็นไง
อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นพ่อฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าคอบอลคอช้างคอเดียวกันโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยช้างจัดกิจกรรมเยอะนะครับแล้วก็ต่อยอดวงการฟุตบอลนะฟุตบอลบ้านเราด้วยนะครับแล้วก็ยุโรปด้วยนะพ่อเพราะว่าเขาส่งเด็กไทยเนี่ยไปฝึกอังกฤษนะฮะช้างส่งแชมป์อังกฤษปี
ครับ ครับ อืม อ๋อ
3 แล้วก็สนับสนุนของเราต่อเนื่องยาวๆ
อ๋อดีฮะ
แต่มีข่าวดีครับ
เป็นไงครับ
จะบอกทุกท่านก่อนเลยช้างบอกว่าปีหน้าฟุตบอลโลก
อืม
รอติดตามโปรแกรมเด็ด
โอ้
กับแตงโมลง
น่าสนใจ
ปิยะพงษ์ยิง
เดี๋ยวต้องตามแล้วต้องตามแล้ว
ครับนะฮะอ่ะยังไงฝากไปด้วยคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับ
อ่า อืม
สำหรับวันนี้เนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคู่แรกเลยแล้วกันนะพ่อฮะก็คงจะต้องพูดถึงอินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนา
อืม
คราวนี้เนี่ยอินเตอร์จะได้กลับไปเล่นในบ้าน
คือถ้าพูดถึงอินเตอร์กลับไปเล่นในบ้านใครถ้าดูเคยดูเกมระหว่างอินเตอร์กับบาเยิร์น
ครับ
มาลองมาทบทวนนะครับเพราะว่าไปเยือนชนะบาเยิร์นมาแต่พอมันเล่นในบ้านก็สามารถยันเสมอได้ นะฮะแล้วอินเตอร์เข้ารอบแล้วโดยเฉพาะถูกบาเยิร์นอัดมาอัดเหมือนกันแต่ก็ใช้ลูกโต้กลับเนี่ยสร้างความได้เปรียบนะฮะแล้วก็ความเหนียวแน่นของเกมรับพอมาเจอในส่วนของบาร์ซ่าบาร์ซ่าก็ลูกดีลูกโจมตี
อืม อืม
นะฮะต้องยอมรับว่ากลางกับหน้านี่สุดยอดแต่หลังพอมีรอยปีโบมาก็เป็นปัญหาแต่ในส่วนพอมากลับเล่นในบ้านอินเตอร์ต้องรอว่าอินเตอร์เล่นในบ้านนั้นเวลารับเนี่ย ผมอยากให้ดูเกมจริงๆรับมันรับ2ลายดี
อืม
ลายแรกคือมันเล่นปกติ back four แต่พอมารับมันจะเป็น6เลยนะ6-3-1
ไม่เอาอะไรเลย
เวลารับเนี่ยคือเท่ากับว่าบีบพื้นที่ด้านในเนี่ยของฟูลแบ็กซ้ายขวาบีบเข้ามาอยู่ในกรอบ18หลา
อืม
แล้วใช้วิงลงมาเป็นตัวด้านข้างซ้ายขวาเป็น6คน นะฮะแล้วก็แดนกลาง3คนทำหน้าที่โล้ตลอดเวลานะฮะแดนหน้ามีหน้าที่แค่ลักษณะของบีบพื้นที่ไม่ได้ไล่เพื่อจนนะไล่เพื่อบีบมุมเท่านั้นเองซึ่งดูแล้วมันก็เพลินไปในแท็กติกอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม คือเขาใช้ระบบเข้ามาช่วยเยอะใช่ไหมพ่อ
ระบบมากอินซากี้ใช้ระบบมากนะฮะแล้วเวลาโต้กลับเนี่ยจะสังเกตว่าใช้จังหวะศูนย์หน้าฉีกไปเอาด้านข้างแล้วไอ้ตัวด้านไกลขึ้นไปเติมด้วยความรวดเร็ว
อืม อืม ครับ
นะฮะแล้วก็เติมเป็นแผงเช่นกันนะซึ่งดูแล้วมันก็เป็นเสน่ห์ของฟุตบอลที่สามารถที่จะสร้างจังหวะของทีมได้ดีทีเดียวนะครับ
อืม อืมคือพูดตรงๆนะฮะ นักเตะของอินเตอร์มิลานเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอเค low profile ไปนิดนึงแต่เอาจริงนะนี่ชื่อชั้นระดับโลกอยู่เหมือนกันนะฮะและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่พ่อบอกพอเกมรับเขาดีแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับเกมรุกเนี่ยใช้วิงเหมือนกันนะพ่อไอ้ดุมฟี่นี่มันตัวสำคัญเลยนะพ่อ
ครับ อ๋อครับ
โอ้โห คือแบบลุยลากเลื้อยเปิดมงทำประตู คือต้องบอกว่าเป็นวิงปีกที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบจริงๆในนัดที่เจอกับบาร์เซโลนาดูแล้วเพลินตานะครับ
คือภาษาไทยเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีมาก
ครับ
ภาษาอังกฤษที่เขาพูดกันอะไร transition นะ
transition
อ๋อเขาชอบพูดกันภาษาไทยคือเปลี่ยนจากรับเป็นรุก
นะฮะเดี๋ยว แต่เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่ transition หรือว่าพ่อในสมัย switch play อะไรอย่างงี้ด้วยไหมพ่อ
ใช่ครับสมัยก่อนมันจะคำศัพท์ก็คนละแบบกัน
คนละแบบนะฮะแต่มาบอลมันก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยแต่ต้องบอกเลยครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยถือว่ามาแล้วเซอร์ไพรส์แฟนบาร์เซโลนาพอสมควร
นะใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็ยังเซอร์ไพรส์เลย
<laughs> จริงก็คือบาร์ซ่านี้เปิดหน้ามาดีกว่า
เซอร์ไพรส์ ใช่แต่ดูแล้วมันได้ความรู้ได้น่าศึกษาได้น่าติดตามแล้วน่าหลงไหลในระบบของเขาที่อินซากี้เขาทำมาคือเล่นแบบโค้ชรู้นักเตะนักเตะรู้ทีมทีมรู้ศักยภาพของคู่ต่อสู้
ครับ อืม
แล้ววิธีการที่จะเล่นกับคู่ต่อสู้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ
และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงเลยพ่อที่เราตอนแรกคาดว่าอาจจะเจ็บมันหลอกมันไม่เจ็บไอ้ตูรามพ่อ
เออใช่
ดีมาก
กลายเป็นว่าไม่เจ็บแล้วลงมาสร้างมูลค่าให้กับตัวเองสร้างมูลค่าให้กับทีมแล้วก็
ครับ
ทำก็เรียกว่าสร้างความสับสนให้กับแนวรับในส่วนของบาร์ซ่าเป็นอย่างมากนะครับ
อืมแต่และตอนนี้ได้ลุ้นแชมป์เกาโชด้วย
ก็เบียดเบียดเข้ามากับนาโปลี
ตาม สามแต้มแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยแหละแต่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้อะนะฮะตามนาโปลี3แต้มนะครับและตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อินเตอร์เนี่ยประมาณนี้แต่บาร์เซโลนาผมเห็นฟอร์มของยาเมาแล้วเอาตรงๆพ่อกลัวเลย
ก็ต้องบอกแต่พูดถึงอินเตอร์อีกนิดนึงก็คือเสียดายอินเตอร์ไม่มีระบบ
ครับ
ประตู away goal คือยิง 3ประตูไม่เกิดประโยชน์เลยไง
อืม ครับ
มันเริ่ม 0-0 ใหม่
ครับ
เท่ากับมันบอลมันก็เท่ากับระมัดระวังต่อเนื่องแต่ถ้าพูดถึงยาเมานี่อินซากี้บอกหรือว่าเทลลี่องลีบอกนะเทลลี่องลีนี่ใครไปดูบทสัมภาษณ์บอก
อืม ครับ
โอ้ในรอบ50ปีนี่ก็ต้องยอมรับว่ามาอีกคนละยาเมา
คือเขาบอกว่าตอนเนี้ยซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจะไม่ขาด นักเตะดีๆแล้วนั่นก็คือยาเมา
ใช่ใช่ก็อ่านบทสัมภาษณ์ของผู้เล่นระดับโลกโค้ชระดับโลกที่พูดกันนะเขาพูดกันระดับนี้เราก็ต้องเชื่อเขาแหละ
อืม อืม
นะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วพอเห็นกับตาแล้วก็เชื่อโดยสนิทใจนะครับ
มันคือก็ต้องขออนุญาตนะฮะมันเก่งจนผมก็ไม่รู้ว่าผมมันอายุน้อยขนาดนี้แล้วทำไมมันเก่งได้ขนาดนั้น
คือนักบอลที่จะเก่งมันเกิดจากการสร้างนะไม่ใช่เกิดจากความฟลุกฉะนั้นระบบสร้างของลามาเซียมันเป็นระบบสร้างที่มันมาถูกต้องตามขั้นตอนอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยแล้วคนจะให้นักบอลที่เก่งเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดโนเนขึ้นมาแล้วเก่งมันหมดไม่ใช่แล้วครับมันต้องสร้างขึ้นมา
มันมีวิธีของมัน
มันต้องมีวิธีการสร้างมาในทุกรูปแบบเพื่อจะให้เป็นคนเก่งไม่ให้ไอ้คนนี้เดี๋ยวอยู่ช้างเผือกอยู่ในป่าเพราะว่าถามว่าเชื่อได้ไหมผมว่าอาจจะประเทศบางประเทศอาจจะเชื่อนะแต่ถ้าเป็นระบบของ
อืม
ทันสมัยแล้วเนี่ยไม่มีแล้วครับมันอยู่ในระบบหมดแล้วต้องสร้างฮะต้องสร้าง
อืม อืม ก็คือต้องเอามาเข้าระบบ
ต้องเข้าระบบฮะแต่มีบางประเทศยังเชื่อว่าอยู่ในป่งในป่าในเขานะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเข้าทั้งหมดอยู่ในป่าในเขามันต้องเข้าระบบก่อน
อืม
แล้วสร้างขึ้นมามันถึงจะเก่งนะครับถ้าไม่สร้างมาไม่เก่งฮะยาก
อืม เพราะยาเมาอันเนี้ยตัวอย่างที่แท้จริงคือเมื่อก่อนไม่เก่งแต่พอมันไอช่องว่างระหว่าง13 14มันไม่กี่ปีนี่มันเก่งแบบทะลุโลกเลย
เป็นระบบ ก็ต้องชมลามาเซียอะคาเดมี่ของเขา
อืม
สุดยอดอันนี้ก็ต้องไปดูนะก็ต้องไปดูหลากหลายสมัยก่อนดูอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่
อืม ครับ
อะคาเดมี่ดีที่สุดในโลกนะฮะแต่ตอนหลังก็ต้องตอนหลังนี่ย้ายมาสเปนละ
อืม ครับ
นะสเปนของลามาเซียนี่ดีมากตั้งแต่รุ่นเมสซี่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
มันดีมาต่อเนื่องไงฉะนั้นก็มีอีกหลายระบบนะฮะที่อยู่ในยุโรปที่มันดีอยู่แล้วทุกอย่างมันต้องเข้าระบบนะครับถ้าอยู่ช้างป่าอยู่ในเขาในดอยแน่นอนเอามาได้แต่ต้องเข้ามาเข้าระบบแต่อย่ามาสร้างคิดว่ามาเล่นเก่งเลยไม่มีทางแล้วเดี๋ยวนี้
อืม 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 อืมนะครับแต่ว่าโอเคมาที่บาร์เซโลนาแนวรุกอย่างที่พ่อบอกเลยครับถูกใจ
นะครับ อีกคนหนึ่งผมชอบอีกคนแดนกลางผมชอบเปรดี้มาก
ครับ โอ้โห
คือยิ่งเล่นเด็กคนนี้ยิ่งเก่งเก่งแล้วก็เล่นนักฟุตบอลที่เก่งมีพรสวรรค์ด้วยกันนะสมองมันทันกันนะ
อืม
คือเห็นแล้วมันดูแล้วมันเพลินตามันเนียนตาดูแล้วทั้งได้อรรถรสเรื่องของอะไรไหมฮะเรื่องของความเป็น entertain ดูแล้วมันสนุกนะการพิ้วการจ่ายการครองบอลของสองคนนี้หลังจากนั้นแล้วก็ได้วิธีการคิดเทคนิคต่างๆได้วิธีการยืนวิธีการจ่ายบอลวิธีการครอบครองบอลมีบอลไม่มีบอลโอ้สารพัดเนี่ยมันทำให้เป็นเสน่ห์ของทีมแล้วคงก็น่าติดตามน่าหลงใหลนะครับ
อืม อืม เอ อมันอะอย่างนี้ดีกว่าพ่อคือฟังเราพูดแล้วเนี่ยมันมีในหัวใจเนี่ยมันมีสองอย่างคราวผมเนี่ยคิดว่าอินเตอร์เป็นเกมที่แบบเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากแล้วค่อนข้างที่จะเอาหลายๆทีมอยู่แต่เกมที่แล้วพิสูจน์แล้วว่ายาเมามันแหวกได้พ่อ มันไปของมันได้
แล้วลูกยิงลูกที่3โอ้โห
คราวนี้ก็เลยเกิดความที่ว่าใครจะไปกล้าพูดว่าอินเตอร์จะเอาอยู่เพราะว่าคราวที่แล้วมันเอาไม่อยู่เพราะแต่สกอร์มันเสมอ
ครับ แต่คราวนี้อินเตอร์ได้การ support จากหมายเลข12นะมันจะแตกต่างกันพลังมันจะเยอะมากกว่าที่จะไปเยือนในถิ่นของ11คนที่มันมีอยู่แต่นี่มี12คนนะอินเตอร์อยู่บน stadium บานเลยอันนี้มันจะมีการขับเคลื่อนที่มากกว่าความดุดันจะมากกว่านะครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยฟันธง
ใช่ครับ
ขอไปอีกคู่หนึ่งก่อนพ่อ คู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอาร์เซนอล ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ขอทีเดียวเหมือนกันพ่อ 1-0 นะฮะ
ก็เป็นเกมถ้าใครได้ดูเกมก็ต้องยอมว่าอาร์เซนอลนี่วันนั้นรู้สึกความดุดันหายไปโดยเฉพาะเกม
ครับ
pressing ที่เป็นจุดเด่นนั้นค่อนข้างหายแล้วก็ตัวรู้สึก drop จะยืนห่าง นะฮะเรื่องของการเชื่อมต่อเกมวันนั้นที่เล่นในบ้านอาร์เซนอลมีปัญหามากนะบอก
มาฟื้นครึ่งหลัง
ใช่ครับคือมันกว่าจะมาแก้เกมมาครึ่งหลังแต่มันไม่ทันนะในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงเรื่องของการแกะ press เขาแกะมาตั้งแต่เจอลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่าแล้วทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วมาเจออาร์เซนอลนี่ก็สถานการณ์มันเลียนแบบกันได้ด้วยผลว่าฟุตบอลอังกฤษเป็นสไตล์แบบนี้พออาร์เซนอลเบามาปั๊บเนี่ยมันไม่เหมือนกับแอสตันวิลล่าหรือลิเวอร์พูลที่หนักหนักก็คือ press หนักตลอดเวลาพออาร์เซนอลไป peak ในก่อนหน้านั้นแต่พอมาเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงพอไม่ peak ปั๊บเนี่ยมันทำให้ ปารีสมีช่องว่างเยอะ
เหมือนเขาจะรอดูก่อนนัดแรกแต่เหมือนปารีสไม่รอ
ปารีสไม่หรอกปารีสนี่มาตรฐานรู้สึกว่าระบบทีมค่อนข้างดีมากนะครับ
นี่ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ใช้ระบบซูเปอร์สตาร์ไม่ได้เยอะขนาดแบบขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ครับ แต่ยังมีนะแต่ยังมีอยู่นะครับเป็นระดับกลิ่นของซูเปอร์สตาร์แต่มันไม่ได้เป็นผู้แต่แบบเหมือนกับเอ็มบัปเป้หรือว่าใครที่เป็นดาราระดับโลกแต่พอมันมีอยู่ให้เห็นว่าเฮ้ยก็เป็นซูเปอร์สตาร์นะ
ครับ ครับแต่เหมือนมีข่าวออกมานะครับแต่ผมไม่ค่อยเชื่อเขาบอกว่าเดมเบเล่เจ็บนิดนึงเจ็บเกมที่แล้วตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วพ่อ
ครับ อ๋อ ก็ฟังหูไว้หูนะ
ครับแต่มันชอบหลอกพวกเนี้ย
เออใช่ใช่
สุดท้ายอาจจะลงได้ก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีควารัสเคเลียที่มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้แต่อาร์เซนอลเอาจริงเกมที่แล้วอ่ะควรจะได้สักประตูเหมือนกันนะพ่อมันมีประตูที่เข้าประตูที่ยิงชนคานประตูที่แบบควรจะได้แล้วก็ไม่ได้แต่ว่ามันจะพูดยังไงฮะในเมื่อฟุตบอลทำไม่ได้มันพอจบสกอร์นั้นก็ต้องมาแก้เกม2
ใช่ อืม ใช่ใช่ ก็ จะดูถ้าเวลาโค้ชจะแก้เกมก็ดูรูปแบบการเล่นในส่วนของที่เล่นกันในนัดแรกเรามาแก้ไขสถานการณ์ส่วนยิงเข้าไม่เข้ามันเป็นอีกคนประเด็นมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักบอลแต่รูปแบบการเล่น pattern ในการสร้างเกมจังหวะของการโจมตีเป็นแบบไหนยังไงแล้วพอมาเล่นไปเยือนก็เล่นอีกรูปแบบหนึ่งจะไม่เหมือนเดิมดังนั้นก็ต้องมาดูว่าการจำลองสถานการณ์ในรูปแบบของ เกมเยือนก็ต้องมาดูว่าเกมเยือนที่เราไปเยือนทีมระดับแบบนี้จะต้องเล่นยังไงนะครับแต่อาร์เซนอลจะเสียเปรียบเพราะถูกนำไป 1-0 นะครับ
ครับอ๋อแต่อีกหนึ่งประเด็นฮะวันนี้จะไม่เหมือนวันนั้น
ครับ อืม
โทมัสปาเตกลับมาพ่อ
ออกปาเตมาจะคุมจังหวะแดนกลางได้ดีเพราะวันนั้นขาดปาเตแดนกลางเลยต้องยอมรับความดุดันมันหายไปการตัดเกมมันหายไปการสกรีนหน้าลายมันหายไปแต่ตอนนี้พอมีปาเตมาก็จะทำให้เกมสกรีนหน้าการหน้าลายดีขึ้นแล้วก็ทำให้ในส่วนของมิดฟิลด์คนอื่นเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ
ครับ ทะลุ นะครับเนี่ยคือผมว่าตัวอาร์เซนอลพร้อมขณะที่ตัวปารีสแซงต์แชร์แมงก็พร้อมแต่เสียวเดมเบเล่ผมว่าไม่ร้อยอาจจะลงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าผมว่าอาจจะร้อยสุดๆไหม
ครับ ครับ
ก็ไม่มั่นใจนะครับแล้วก็แนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าเข้าฟอร์มก็น่ากลัวอยู่ดีนะครับ อ่ะฟันธงเลยดีกว่าพ่อครับ2คู่นะครับคู่แรกครับอินเตอร์เจอบาร์ซ่าพ่อ
คู่นี้ก็น่าจะเสมอกันอีกนะต่อเวลายิงจุดโทษเลยล่ะ
โอ้โหคิดเหมือนพ่อเลยแต่ว่าเอากันไม่ลง
อืม ใช่
กินกันไม่ลง
เพราะมันเสมอมา3-3นะมันก็ต้องยื้อกันไปยื้อกันมา
มันไม่มีใครเปิดแรกหรอก
ก็อาจจะมีบ้างใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการโจมตีจากผู้เล่นริมเส้นของบาซ่า
<laughs> ครับ
ยามาลหรือเปรดี้เลยใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะฮะแต่จะมาเปิดตลอดเนี่ยคงไม่ได้ถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแต่ในส่วนของอินเตอร์ผมว่า
อืม
ถึงแม้เล่นในบ้านคงไม่ได้กดดันเขาในลักษณะของ press สูงนะเพราะว่าถ้า press สูงขึ้นมาหลังลอยนี่โดนแน่ก็คงจะเล่นด้วยความระมัดระวังเหมือนเดิมพอเล่นแบบนี้มันก็จะเกมมันก็จะยื้อกันไปยื้อกันมาต่อเวลาจุดโทษส่วนใครจะแพ้ชนะจุดโทษก็เป็นบุญวาสนาแล้ว
อืม อืม ครับโอ้โหอันนี้ขออนุญาตคิดเหมือนพ่อเลยครับอีกคู่หนึ่งครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจออาร์เซนอลครับ
นะครับ ผมว่าปารีสน่าจะเดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะเพราะว่าทีมสมบูรณ์แบบแล้วกลับไปบ้านด้วย
ครับ
นำไป1-0สร้างความได้เปรียบนะดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบไหนจะมีปาเตลงไปแต่พอเกมมันบังคับอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนคู่ต่อสู้ขย้ำเป็นขึ้นมา2-0หรือ3-0ได้ต่อไปหลังจากที่นำมา1-0สร้างความได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับแต่วันนี้ขออนุญาตคิดว่าอาร์เซนอลพ่อ
อืม
มีความเชื่อในเลือดอาร์เซนอลนิดนึงเกมแรกอ่ะโอเค
อืม
คิดว่าอาร์เซนอลอาจจะเพลี่ยงพล้ำแต่ว่าเกมนี้ผมว่าอาร์เซนอลมันไม่มีอะไรจะเสียพ่อ
อืม
คือมันจะใส่ทุกอย่างเข้าไปให้หมดเลยคิดว่าน่าจะมีพลังแฝงตรงนี้
อืม อ่า
ดวลผมว่าเสมอแบบเหมือนว่าสกอร์เสมอแล้วไปต่อเวลาโดนจุดโทษเหมือนกัน
อ๋ออาจจะชนะคนละเย่าเยือนคนละ1-0 1-0
ใช่คนใช่แต่ว่าสุดท้ายจุดโทษผมก็ไม่ทราบเหมือนว่าใครจะชนะ
อ่า
คิดว่าน่าจะไปลุ้นจุดโทษทั้งสองคู่
อ่าครับ
นะครับอ่ะยังไงฝากติดตามมาด้วยคืนอังคารคืนพุธ
ครับ
นะครับ ตี 2ก็ว่ากันไปนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลคอบอลคอช้างคอเดียวกันนั่นเองนะครับยังไงฝากติดตามกิจกรรมดีๆกับทางช้างได้นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในปีนี้และปีหน้ามีแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวพ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ